มาแอบส่องท้ายแปลงเพื่อนบ้านครับอันนี้ผมอยู่ในส่วนของท้ายแปลงเนาะ เนื้อที่ทั้งหมด8ไร่กับอีก40ตารางวาครับผมก็เป็นสวนลำไยเนาะ เนี่ยนะฮะแล้วก็อันนี้ท้ายแปลง ผมเดินมาในหญ้ามันจะขึ้นสูงหน่อยนะแต่ผมมีการแจ้งกับเจ้าของทรัพย์แล้วว่า หลังจากที่รถไถ มันเสร็จแล้วเนี่ยปรากฏว่ารถไถมันเสียเนาะทีนี้เขาจะมาดันแล้วก็มาตัดหญ้าให้ส่วนตรงนี้จะเป็นท้ายแปลงผมไม่แอบส่องเพื่อนบ้านว่าท้ายแปลงเนี่ยเพื่อนบ้านก็ทำอะไรเนาะที่ผมดูเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเป็น มะม่วงนะครับอันนี้ก็เป็นมะม่วง แล้วก็ ท้ายแปลงเนี่ยมันจะมีเพื่อนบ้านอยู่นะแล้วก็มีไฟเห็นไหมเห็นเสาไฟไหมครับ เพราะฉะนั้นพวกระบบน้ำเนี่ยตัดปัญหาไปได้เลยระบบไฟก็ตัดปัญหาไปได้เลย ว้าวว้าวว้าว วิว ผมอยู่ที่วัดพระพุทธบาทตากผ้าเนี่ยครับ ก็อยู่บนเขา ตรงนี้นะ พระธาตุสี่คูบา สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับผม โหตื่นมาเช้านี้แดดร้อนเปี้ยงเลยครับสุดยอดเลยสงสัยไม่มีฝนแน่เลยวันนี้ผมได้มาทำคลิปนะครับก็เป็นสวนลำไยครับผมสำหรับท่านผู้ชมเนาะที่มีความสนใจที่จะทำเกษตรและก็เรามองหาในส่วนของที่ดินเกษตรแล้วก็มีลำไยเนี่ยก็สามารถมาสานต่อได้นะเนื่องจากว่าเมื่อกี้นี้ผมสอบถามจาก เพื่อนบ้านเนาะก็จะเป็นแปลงเพื่อนบ้านตรงนี้เนี่ยนะฮะบังเอิญมีเพื่อนบ้านเขา อยู่ในแปลงที่ดินพอดีเขาบอกว่าเจ้าของที่ดินแปลงนี้เขาไม่มีเวลาดูแลทีนี้เขาเองเขาก็อยากจะขายแล้วเมื่อกี้นี้ผมเดินลงไปสำรวจในส่วนของแปลงที่ดินแล้วเนี่ยบังเอิญหญ้ามันขึ้นรกมากๆเลยผมก็เลยสอบถามจากเจ้าของแปลงเนาะปรากฏว่ารถไถก็เสียทีนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนพี่ๆสนใจเนี่ยยังไงเดี๋ยวเจ้าของทรัพย์เขาก็จะมาทำการตัดถางให้เนาะแล้วภายในแปลงไฟฟ้าแล้วก็ประปาคือการเจาะบ่อบาดาลเนี่ยมีการเจาะแล้วนะครับเรียบร้อยเนาะส่วนแปลงที่ดินมันเริ่มจากตรงนี้นะครับนี่ต้นไม้ใหญ่ตรงนี้แล้วก็ยาวไปนู่น ทั้งหมดมัน114เมตรนะครับยาวไปเลยครับ114เมตรส่วนแปลงที่ดินอยู่ทางซ้ายมือ ตรงนี้นะฮะทางซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นลำไยอายุลำไยเนี่ย20ปีนะเนี่ยที่ผมสังเกตดูเนี่ยในส่วนของลำไยเนาะ แล้วก็ ดูจากทางเนี่ยเพิ่งจะทำเลยก็เป็นถนนคอนกรีตนะครับเพิ่งจะทำใหม่เลย ส่วน พิกัดนั้นอยู่ที่ตำบลน้ำดิบอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนนะฮะอยู่ที่บ้านป่า ฝางซอย14นะครับเนี่ยแปลงที่ดินอยู่ทางซ้ายมือยาวมาเลย แล้วก็ถนนคอนกรีตเพิ่งจะทำใหม่เมื่อกี้นี้แปลงที่ดินตรงนี้คุณป้าได้ออกมาในส่วนของ แปลงซึ่งคุณป้าเนี่ยมาดูเกี่ยวกับดอกในส่วนของลำไยว่ามันติดเยอะไหมทีนี้ผมก็ได้มีการสอบถามเกี่ยวกับที่ดินแปลงนี้เนาะทำไมเขาถึงขายปรากฏว่าไม่มีคนดูแลครับผม ทั้งหมดนะครับแปลงที่ดินทั้งหมด8ไร่กับอีก40ตารางวาเจ้าของทรัพย์เปิดราคาขายไว้ที่ไร่ละ 400,000 นะครับ น้ำไฟถึงนะฮะไม่มีปัญหาแต่อย่างใดเลยเพราะว่ามีการเจาะบ่อบาดาลแล้วเรียบร้อย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแปลงของเพื่อนบ้านเนี่ยนะฮะฝั่งนี้เห็นไหมแล้วก็แปลงที่ดินหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับ คือผมยืนแล้วก็หันหน้ามาทางเนี้ยด้านหน้าเนี่ยเป็นทิศเหนือนะครับ แล้วก็หน้าแปลงโอ้โหยาวมากครับ114 เมตรครับ ยาวไปนู่นน่ะจนเกือบจะถึงรั้วเพื่อนบ้านนะจะมีรั้วเพื่อนบ้านแล้วก็ด้านในจะมีบ้านอยู่หลังนึงนะ เนี่ยยาวมาเลยครับ ส่วนรถผมจอดตรงนี้ แล้วด้านในก็จะมีห้องนอนแล้วก็มีห้องน้ำหนึ่งห้องเนาะ ก็เป็นที่พัก สำหรับ เก็บผลผลิตมาเนาะแล้วก็มาไว้ในร่มอย่างเงี้ยฮะเนี่ยก็มา น่าจะถึงตรงนี้แปลงที่ดินก็น่าจะมาสุดตรงนี้ตรงนี้เป็นของเพื่อนบ้าน ตรงนี้เนี่ยนะแล้วก็ข้างในจะมีบ้านอยู่หนึ่งหลังซึ่งเป็นของเพื่อนบ้านนะ ส่วนแปลงที่ดินก็มาถึงตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นของเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับ ย้ำพิกัดอีกครั้งหนึ่งนะฮะพิกัดอยู่ที่ตำบลน้ำดิบอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูน อายุลำไย20 ปีนะครับเมื่อกี้นี้บอกว่าโดรนขึ้นบินเก็บภาพมุมสูงเดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะได้เห็นในส่วนของต้นลำไยเนาะก็มีการตัดสางเป็นพุ่มนะฮะ ทีนี้ ก่อนหน้านี้เกือบทั้งอาทิตย์น่ะฝนมันลงแล้วทีนี้หญ้ามันก็ขึ้นสูงมากๆเลย บางที่เนี่ยผมก็ไม่สามารถเดินเข้าไปได้เนาะก็มาเก็บภาพบางส่วนเนี่ยนะฮะ นี่ก็มีการตัดสางเนี่ยตัดแต่งเป็นพุ่มเลย ลำไยทั้งหมด135ต้นนะฮะลำไย แล้วก็ให้ผลผลิตแล้วนะ แล้วในส่วนของ ระบบไฟระบบน้ำนี่หายห่วงนะฮะเพราะว่าแต่ละต้นที่ผมสังเกตดูมันจะมีการติดตั้งสปริงเกอร์ในแต่ละต้นแล้วนะฮะ อันนี้เป็นเพื่อนบ้านนะ นี่ไฟเดินยาวมานี่เลยเห็นไหม ก็เท่ากับเรื่องไฟเรื่องน้ำเนี่ยไม่มีปัญหาเลย แล้วก็เนี่ยลำไยที่ผมดูเนี่ยนะความห่างระหว่างต้นเนี่ย ประมาณนะฮะ4 เมตรแต่ละต้นนะ ทั้งหมด135ต้นครับ นี่ นี่เจ้าของเขาก็มีเขียนไว้อยู่นะตรงนี้ เนี่ย135ต้นเห็นไหม นี่ก็มีห้องนอนและด้านหลังนี่จะมีห้องน้ำนะฮะ นี่ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ ก็ตรงนี้ส่วนใหญ่เอาไว้พักผ่อนเนาะเกษตรกรเวลามาดูแลสวนเนี่ย แล้วก็มีห้องนอนไว้พักผ่อนหนึ่งห้อง แล้วก็เนี่ยฮะมันจะมีระบบน้ำมีการเจาะบ่อบาดาลแล้วนะ เรียบร้อยเนี่ยนะฮะ แล้วก็ ด้านหลังเนี่ยมันจะมีแนวรั้วของเพื่อนบ้านด้วยนะ แล้วก็ ในส่วนของตรงนี้หญ้ามันขึ้นสูง ตรงไหนที่ผมเดินได้ผมก็จะพาเดินเพื่อจะไปเก็บ ภาพในส่วนของสวนนะเมื่อกี้นี้เจ้าของทรัพย์ก็แจ้งมาเขาบอกว่าเดี๋ยวถ้ารถไถเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาตัดมาถางเพราะว่าบางทีเนี่ยมันก็ต้องเอารถไถมาดันไง ก็สำหรับท่านผู้ชมหรือเพื่อนๆพี่ๆที่มีความสนใจเนี่ยก็สามารถยกหูนะ 080-147-6634 เนาะ แล้วก็ลำไยเนี่ยจะเป็นแถวเลยแต่หญ้ามันขึ้นสูงมากเลยเห็นไหม บางทีเราไม่สามารถเดินไปได้ไงทีนี้ในส่วนของภาพมุมสูงนะที่ผมเก็บภาพในส่วนของโดรนเนี่ยมันก็จะเห็น สุดแปลงที่ดินเลย ก็คือแปลงที่ดินหน้ามันก็จะกว้างหน่อย แต่ด้านหลังเนี่ยผมไม่ทราบว่ามันกี่เมตรนะ ส่วนด้านข้างเนี่ยแปลงที่ดินก็มาแนวนี้เลย เนี่ยนะฮะจะมีแนวรั้วไหมนี่ยาวมานี่เลย เนี่ย ก็มีต้นขนุนเนี่ยยาวมานี่เลยปึ๊บ ไปนู่นเลย ตรงนี้เป็นเพื่อนบ้านผมไม่รู้ว่าเพื่อนบ้านอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ เห็นไหมบ้านหลังสีฟ้านะฮะ โอเคนะครับผมส่วนการเดินทางต้องขอขอบคุณสารปรับปรุงดิน My Power Green Plus นะฮะส่วนเบอร์โทรเนี่ยผมจะลงเบอร์ของพี่ประกิตไว้ก็สามารถคุย สอบถามผลิตภัณฑ์จากพี่ประกิตได้เลย มีบางท่านโทรไปสอบถามเกี่ยวกับบ้านกับที่ดินของพี่ประกิตเนี่ยพี่ประกิตไม่รู้เรื่องนะพี่ประกิตเป็นเซลล์ขายปุ๋ยนะฮะส่วนที่ดินและบ้านเนี่ยก็โทรมาคุยกับผมเลยแล้วทรัพย์ทุกทรัพย์ผมแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะฮะผมขายในราคาเจ้าของทรัพย์ทั้งหมดไม่มีการบวกแต่อย่างใด นี่ก็ ก่อนจะปิดคลิปนะครับ เรื่องระบบน้ำ แล้วก็ระบบไฟนี่ตัดปัญหาไปได้เลย นู่นน่ะมีรั้วเห็นไหมครับตรงนู้นจะเป็นเพื่อนบ้าน